ตรงมีสองข้าง
ฮะ จำปา อะไร
โกผีแกพูดได้ เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเปิดให้ดู
ไปพง
ฮะจำปาเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
จำปา
อะไร
โอ้
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
ทำไมแล้วพุทธะ
เห็นก่อน เห็นก่อน อด
โอ้ ทำไมแล้วหลวงตาก็ยังอยู่ ตาก็จะ
นี่
ไม่จำปาแล้วเนี่ย
เมื่อตีสองยังเข้ามามันเป็นเวลาคนหลับ ฟ้าก็มืดเดือนก็ลับ ค่อยค่อยขยับเข้าใกล้ จะจูบนางเอกในตอนหลับหลับ ตำรวจจะปรับ เท่าไร จำปา
เอา
รอพี่ก่อนจำปา
ตื่นแล้วผม เอาไงเนี่ย โอ๊ย วิ่งเต็มแล้วท่าทางแกอยู่นี่
ไหนนะจำปาไหนนะจำปา
ไม่แต่แล้วท่าทางแกเหนื่อยแล้วเบรกแล้ว
หาก่อน
เบรกแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เบรกแล้วเบรกแล้ว
หาก่อนหาก่อนจำปาอยู่ไหนนะ
ดูสิ ชนกูซะเป๋เลยเออ
ไม่มีที่แล้วแถวเนี้ย